สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผมวันนี้ผมก็มีของที่จะมา แกะกล่องนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็ผมได้สั่งมือถือนะครับของ Oppo นะครับผม ไปเนาะก็มาจาก Shopee นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแกะให้ดูนะครับว่าของที่ผมสั่งมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกันดูเลยนะครับ นี่นะครับผมของก็เพิ่งมาถึงเนาะผมก็เลย จะมาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่นะก็เหมือนกับหน้ากล่องเนาะ ที่เขาบอกว่าอย่าโยนนะครับผมแล้วก็เมื่อเราได้รับสินค้าเนาะเราก็จะมา แกะหรือว่าถ่ายวิดีโอเช็คสินค้ากันนะครับผม ผมก็จะมา เช็คสินค้าพอดีด้วยนะก็มาถ่ายคลิปพอดีเลยนะครับผม นี่นะครับแกะออกมาก็จะเป็น มือถือนะครับผมของ แบรนด์ Oppo นะครับ นี่นะครับก็ ห่อกันกระแทกมานะครับผม นี่นะครับเป็น Oppo A98 5G นะครับผมนี่เนาะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นของใหม่นะครับผม นี่ ตรงนี้ก็อาจจะมีรอยแกะนะครับเพราะว่า ทาง ร้านเขานะบอกว่าแกะเช็คเครื่องนะผมนี่เนาะ ก็มีรอยแกะมาเพื่อที่แบบ จะลงประกันอะไรให้นะครับผม นี่ โอเคนะผมเป็น Oppo เนาะ ตัวเครื่อง จะมีแรมอยู่ที่8 GB เนาะแล้วก็ Storage นี่อยู่256 GB นะครับถือว่าเยอะนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็รองรับ 5G ด้วยนะครับผม ข้อมูล ประเทศที่ผลิตโอเค นี่สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็รายละเอียดบอกนะครับ รองรับการชาร์จไว 67 วัตต์นะครับผม แล้วก็รองรับหน้าจอ 120 เฮิรตซ์นะครับผม ตรงนี้แล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 63 ล้านเนาะ แล้วก็จะเป็นเลนส์ ไมโครเลนส์นะครับคูณได้ซูมได้ 40 นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะมา แกะดูภายใน ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะแล้วก็แกะ ตามนี้เลยนะผม การแกะแบบนี้คือการแกะที่ถูกต้องนะเพราะว่าเวลา โทรศัพท์มีปัญหาเราจะได้เอาไปเคลมได้เนาะ เนี่ยเราจะไปแกะแบบ ให้มัน อันนั้นเยอะนะครับนี่เราก็ แกะแบบนี้ให้มันเรียบร้อยสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ เอาซีลพลาสติกออกเนาะ งั้นก็เอาออกทั้งฝาเลยนะครับผม นี่นะ โอเคนะผมเปิดกล่องออกมา เราก็จะเจอ Oppo ก็จะเป็นกล่อง อุปกรณ์นะผมนี่เนาะ ตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเคสเนาะมีเคสให้นะครับ เคสก็เป็นเคสใสเนาะ แล้วก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับผม คู่มือต่างๆเนาะ เคสก็เป็นเคสใสสวยงาม เป็นขอบขุ่นเนาะ แล้วก็เป็น สีข้างหลังก็เป็นเคสใสสีใสเลย หลักๆก็จะมีเท่านี้นะ ในกล่องก็จะมีประมาณเท่านี้ นี่จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม นี่ในเครื่องก็ จะมี หัวชาร์จมาให้นะครับผมนี่นะ เป็นหัวชาร์จไวเนาะ SuperVOOC นะครับผมตัวนี้ นี่นะครับ SuperVOOC ถือว่าชาร์จค่อนข้างไวมากนะ มีน้ำหนักอยู่นะหัวชาร์จเนี่ย ค่อนข้างหนักเลยนะครับผม แล้วก็ จะมีสายชาร์จให้นะครับผมนี่เนาะ โอเคครับผม ก็ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ โอเคครับมีประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่ ค่อนข้างสวยนะครับผมตัวเครื่อง อยู่ในกระดาษอย่างดี ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะ ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มนะมันก็จะเป็นเครื่องใหม่ๆเลยเขาก็ไม่ได้ติดฟิล์มอะไรมาให้เนาะหรือเขาติดมาให้ ว่าเขาติดฟิล์มมาให้นะเป็นฟิล์มธรรมดาเนาะไม่ใช่ฟิล์ม ไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะครับนี่นะ นี่ยังเห็นเป็นร่องรอย ขอบฟิล์มขอบอะไรอยู่นะครับผมนี่นะ ผมก็จะมาเช็คเครื่องนะครับว่ามันมี รอยขนแมวรอยอะไรไหมนะครับ นี่นะ ก็จากที่ดู ก็ไม่มีนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะไม่มี เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกัน นี่ สวยงาม ข้างหลังเขาแบบนี่นะเป็นแบบเหลื่อมๆนะ สวยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการแกะกล่องเฉยๆนะครับผม เพราะว่าคลิปการรีวิวคนอื่นช่องอื่นเขาทำไปหมดแล้วนะครับผม ผมก็จะมาแกะกล่องดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ถ้าเราซื้อออนไลน์มันจะ มีสินค้า เป็นยังไงเนาะ นี่นะ แล้วก็ตั้งไป ภาษาไทย ภูมิภาค ไทยนะครับ เราก็ติ๊กไป ให้หมดนะครับผม ซิมยังไม่ได้ใส่นะผมก็จะข้ามไปก่อน ข้ามไป ก็เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับผม ข้ามไปให้หมดนะครับผมเราค่อยมา ตั้ง นี่เป็นเอฟเฟกต์ที่ ท่าทาง ข้ามไป โอเคนะครับนี่นะ หน้าจอก็ถือว่าสวยเนาะเป็นหน้าจอ IPS นะครับ IPS แบบ Full HD Full HD Plus นะครับผม นี่นะ CPU ก็ถือว่าแรงในระดับกลางๆไม่ได้ถือว่าแรงมาก นะครับผมนี่นะ ก็เลื่อนๆกันเลย ก็ยังไม่มีอะไรครับผม ว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สีสันสดใสสวยงามนะครับผม ตัวกล้อง นี่ตัวกล้องก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมนี่เนาะ สวยงามตามนี้ โอเคนะครับ ก็ ผมขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้เนาะก็คลิปนี้เป็นการ รีวิวแกะกล่องเฉยนะครับผมเดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆอีกคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมา รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลากันไปก่อนครับ